นะครับเปลี่ยนนักเรียน
ครับ
สร้างชุด โอ้สวยงามหมวกนี้แต่ละท่านอยากได้นี่หาซื้อได้ที่ไหนครับท่านธีรวัฒน์
ญาติครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง
ครับผม
ครับ ไปเลี้ยวครับลูก เยี่ยมป้ายตรง
มีขบวนรำด้วยนะ
ครับมีคนลำด้วย
เป็นขบวนที่3
ขบวนที่3ครับผมจากโรงเรียนบ้านท่าช้างผอ.จิรชยาสนธิญาติครับผม
สวยงามนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่า
สวย
วันนี้มีการประกวดนางงาม
ครูออมครูมิน
แต่ละ
แม่ครูมินนี่เป็นลูกศิษย์ผมนะครับ
เป็นลูกศิษย์ท่านอีกนะ
ครับผมแม่ครูด้วยเป็นลูกศิษย์ผม
ได้ข่าวลูกศิษย์ท่านนี้ไปเป็นหมอเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้ยเป็นเยอะครับผม ทีมงานรถแห่บีฟซาว จากอบต.บ้านโศก เข้าร่วมครับผม
ต้องขอบคุณนะครับ ช่วงนี้เรากำลังนะครับรำให้กับบรรดาท่านผู้เกียรติที่มารับชมกันอยู่ที่ตรงนี้ได้
ครับ
รับชมกัน ครับท่านผู้เกียรติครับในขณะนี้เรากำลังรับชมขบวนนะครับในส่วนของชุมชนต้นแบบที่ดีงามซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด10ขบวนด้วยกันขบวนที่ท่านรับชมอยู่นี้คือขบวน
ครับขบวนโรงเรียนบ้านท่าช้างนะครับโดยท่านผอ.จิรชยาสนธิญา ครับ
จบจากขบวนนะครับของโรงเรียนชุมชนท่าช้างก็จะเป็น
ขบวนจากบ้านหวายครับผมครับบ้านหวาย นะโดยท่านนฤพัฒน์มาลา ท่านกำนันสุวัฒน์แสงอ่อง
ครับผม
ท่านนฤพัฒน์มาลาเป็นปลัดอบต.รักษาการนายก
ท่านสุวัฒน์แสงออกนี่เป็นกำนัน
เป็นกำนันหญิง
กำนันหญิงได้
ครับ บ้านหวาย
สุดยอด
ครับน้อยๆแน่ๆก็มาเฮครับผมเฮเป็นเหมือนกัน
เขาบอกว่าสร้างไว้ตั้งแต่น้อยนี่แหละ
ครับ
มันจะได้ดีนะครับแข็งแรง และขบวน
นี่ยังเป็นบ้านหวายอยู่นะครับ
ต่อมานะครับ ยังเป็นบ้านหวายอยู่
ครับ ทีมงานบ้านหวาย ดินแดนพ่อขุนพ่อเมืองดินแดนประวัติศาสตร์
ถูกต้อง
ที่ตั้งของอนุสรณ์สถานเมืองราชพ่อขุนผาเมือง
ครับพระผู้สร้างชาติไทยวีรกษัตริย์นอกประวัติศาสตร์
ครับผม
ต้องขอบคุณนะครับไปยังท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดิเรก ผิวฟางอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
จาก3บรรทัดนะครับนอกประวัติศาสตร์ตอนนี้เป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับบรรดาทางพ่อพี่น้องที่ได้เรียนได้ศึกษาความรู้กันว่าเสียสละกล้าหาญชาญฉลาดนั่นคือคุณลักษณะนะครับของพ่อขุนผาเมืองถ่ายทอดให้กับบรรดาทางลูกหลานเยาวชนคนไทยของเรา
ครับ ครับผม
ตามมาด้วยขบวนอะไรครับท่านธีรวัฒน์ครับ
โรงเรียนบ้านวังร่องครับโดยท่านผอ.สงัดจันเพชรนะครับ
ครับผม
ท่านผอ.สงัดจันเพชร นะครับ
นี่ก็คือบุคลากรผู้บริหารนะครับ
ครับ
น้ำดีนะครับอีกท่านหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต2
มีรางวัลระดับชาติมากมาย
ระดับชาติเป็นหน้าเป็นตาให้กับท่านผู้อำนวยการ
ครับ ปีนี้
กันนิกาบุญสถาพร
ครับผู้บริการ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต2
ปีนี้ได้รับงบทำสร้างโรงอาคารโรงอาหารจากอายิโนโมโตะ
โอ้อันนี้
โรงเรียนบ้านวังร่องครับ
ครับผม
ครับ
เด็กก็จะได้มีนะครับสถานที่
ครับ
ของอาหารนะครับอะไรต่างๆ
ผลงานท่านผอ.สงัดจันเพชรพร้อมบุคลากรครูอันนี้ครูนะครับโมเป็นไม่ออกอยู่วัดเหรอ อันนี้ครูครับ
โอ้อย่าไปวางไห้แบบนั้น
โอ้โหนี่เบาดิ
ครูได้ไงสวยงาม
ครูแล้วครับอันนี้นะครู
และก็ยังมีนะโอ้โหมีกระติบข้าวน้อย
ลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านวังร่องครับผมครับ
ครับมีกระติบข้าวมีเขาเรียกว่า
ครับ
รวงข้าวใช่ไหม
ครับผม
ต้นข้าวที่เกี่ยวมาแล้วนะครับในวันนี้กัน
ครับ โรงเรียนบ้านวังร่องนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ครับผม
ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2ท่านผอ.
เขต2 และยังมีสาวงามที่นั่งอยู่ด้านบนสวยงาม
นะครับ ชื่อน้องออมสินครับผม
รอง
เป็นน้องออมสิน
อ๋อน้องออนศิลป์แล้วก็มีด้านหลัง
ครับผม
ถ้าดูแล้วเป็นขบวน
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่ต้นแบบที่ดีงามโดยเฉพาะท่าน
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
ครับต่อไป
เท้าฝ่าพระบาทเสด็จสู่สวรรค์วันที่ 12 ครบ 50 วันที่พระองค์ท่านได้เสด็จสู่สวงสวรรค์นะครับ
ครับ อาคาร
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่ง
ครับ ครับ
มีพระราชกรณียกิจมากมายนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าภาษาลาวเอิ้นว่าอย่าง
อันนี้ภาษาลาวบ้านเราเรียกว่ากระเบือ
ฮะ
พูดดังไม่ได้ต่อหน้ารัฐมนตรีครับ
<laughs> ไม่มันเป็นภาษาไทยลมโดยเฉพาะท่านชัยยง
ให้สื่อภาษาไทยให้สื่อภาษาลาวก็ได้
ท่านชัยยง อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างไรนะ
โอ้
ดำๆนะ
เอาดีเอาดีเอาดีๆเอาสิเอานะ
บ้าน ผมเอิญบัฟฟาโลโอ้โห โอ้
โอ
ไปแล้วเห็นไหม้พอตีนี่มันจะไปเลยนะ
ควายตัวนี้ยังไม่ได้สนเขาเทียครับผมครับดื้อแดกควายตัวนี้ดื้อ
ครับผม ขอบคุณโอเย่นะครับโอ้โหมีพี่น้องติดตามนี่ประมาณ
ครับ มือข่าวไหลสดมือหนึ่งเพชรบูรณ์
3 ล้านคน ถูกต้องครับ
พอแกถือมือเดียวอีกมือหนึ่งว่างครับผมครับ
โอ้
ครับ
มือหนึ่งแสดงว่าเป็นมือหนึ่งที่ถือมือเดียว
ถือมือเดียว
เข้าใจพูดเนาะ
ครับ
ตามมา
เป็นควายดำและควายดอก
โอ้ยแต่ละท่านนี่กินข้าวนี่สมบูรณ์กันทั้งนั้นเลยเนี่ยผมว่า
ลูกสาวอาจารย์สมานผู้งามอย่างนี้ครับผู้งามแม่
ครับ 100 กว่ากิโลขึ้นทั้งนั้น
ครับนี่เป็นขบวนดำนา
ครับ มีควันนี่ทำอะไรเนี่ยควันเนี่ย
เอันนี้หน้าที่บ่แม่นยู่กรรมหรือว่าลูก
อ๋อนึ่งข้าว
นึ่งข้าว
ว่าสิ่งข้าวอยู่วะ
โอ้ลูกสาวอาจารย์สมานไม่สีข้าวลูกอะ
โอ้ ถ้า
สาวเตอร์
ลูกสาวอาจารย์สมานมีแต่สวยๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะ
สวยๆครับ ครับผม
และไฮไลท์ ในวันนี้
เป็นขบวนรถเจดีย์ข้าวครับจำลอง
ครับ
นะครับต้องมีผู้ช่วยเยอะหน่อยเพราะว่าไม่เห็นทางครับผมครับ
ขอบคุณเกียรติครับก่อนที่จะเป็นประเพณีนะครับก่อนที่มาเป็นเจดีย์ข้าวหลายท่านที่ได้ชมเจดีย์ข้าวที่อยู่นะครับด้านหน้าของท่านนี้
ครับ ครับ
ความเป็นมานะครับเริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่การหว่านกล้าดำนา
อย่าเพิ่งหวาน
ทำให้กับก่อนครับ
ไถก่อนไหม
โอ้ไถก่อน
โอ้
โอ้ลืมก่อนครับ
จะไปหว่านในไอ้ที่ไม่ได้ไถมันจะขึ้นไหม
ลืมไปจ้างเขาไถ
โอ้
ตัวเองไม่ได้ไถเองเลยลืม
เคยแต่จ้างเขา
ครับ
นี่โอ้โห นะครับขบวนเจดีย์ข้าว
ครับ
สวยงามจอดที่ตรงไหนถ่ายภาพตรงนั้นนะครับ
ครับแล้วแต่ท่านจะหาที่จอดก็แล้วกันครับหมดหน้าที่เราแล้วว่างั้น
UNSEEN ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็คงจะยื่นเวทีตรงนี้ให้กับท่าน
ครับครับ ให้ท่าน ชัยยงชัยปัน
ชัยยงชัยปันและสาวสวยนะครับภาคภาษาต่างประเทศเป็นลำดับต่อไปครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
คุยนัวหัวม่วนอย่างนี้นะครับผู้สำเนียงทางไหนครับอาจารย์เมื่อสักครู่ผมได้ยินเหมือนภาษาอิตาลีหรือฝรั่งเศส
ภาษาไทยลมครับ
ภาษาไทยลมมันบ่ครับ
ภาษาครับภาษาไทยลมครับผม
นี่แหละครับคือ
โยน
เดี๋ยวท่าน
สัญลักษณ์เนาะ
ครับเดี๋ยวท่านชัยยงชัยปันก็จะ
ครับผม ครับผม